นักเรียนลองสังเกตสภาพอากาศในแต่ละวัน นักเรียนจะพบว่าสภาพอากาศในแต่ละวันอาจเหมือนกันหรือแตกต่างกัน สภาพอากาศรอบๆตัวเราที่เปลี่ยนไปในแต่ละช่วงเวลา เรียกว่าลมฟ้าอากาศ ซึ่งปรากฏการณ์ลมฟ้าอากาศที่เกิดจากการเปลี่ยนสถานะของน้ำเนี่ยมีหลายปรากฏการณ์ เช่น เมฆ หมอก น้ำค้าง น้ำค้างแข็ง ในบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดปรากฏการณ์ทั้ง 4 ชนิดนี้นะคะ เมื่อน้ำบนพื้นดินได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ จะเกิดการระเหยกลายเป็นไอ ลอยตัวสูงขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศ และเกิดการควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำเล็กๆจำนวนมาก จากนั้นจะเกิดการรวมตัวกัน จับตัวกับฝุ่นกับควันหรือและละอองน้ำของมันเอง จนรวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆนั่นเอง เมฆจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆด้วยกัน ก็คือเมฆชั้นต่ำ เมฆชั้นกลาง และเมฆชั้นสูง ซึ่งจะแบ่งตามระดับความสูงวัดจากพื้นดินขึ้นไปนะคะ แล้วก็ยังมีเมฆที่ก่อตัวขึ้นในแนวตั้งด้วยนั่นเอง นี่ก็จะเป็นชื่อของเมฆในแต่ละชนิดนะคะ ตัวอย่างของเมฆ เมฆคิวมูลัสจะมีลักษณะเป็นเมฆก้อน คล้ายๆกับดอกกระหล่ำ หรือบางทีเราอาจจะมองเห็นเมฆคิวมูลัสเนี่ยเป็นรูปร่างต่างๆตามจินตนาการของเราเลย เช่นเราอาจจะมองเห็นเป็นรูปกระต่าย รูปเครื่องบิน รูปม้า ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของนักเรียนนะคะ ต่อมาเมฆสตราโตสเฟียร์บริเวณขั้วโลก หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไข่มุกของเมฆนั่นเอง เป็นยังไง สวยไหมคะ เห็นเป็นแสงสีต่างๆ สวยงามมากเลย มันเกิดจากการที่แสงไปกระทบกับเกล็ดน้ำแข็งที่กระจายอยู่ในชั้นบรรยากาศ เมื่อไปกระทบแล้วเนี่ย มันจะเกิดการสะท้อนของแสง ทำให้สามารถมองเห็นเป็นแสงสีต่างๆ อย่างสวยงาม เขาจึงเรียกว่าไข่มุกของเมฆนั่นเอง ต่อมาเมฆคิวมูโลนิมบัส เมฆคิวมูโลนิมบัสเนี่ยจะเป็นเมฆฝนฟ้าคะนอง มันเกิดจากการก่อตัวของเมฆขึ้นในแนวตั้ง เมื่อไหร่ที่เราเห็นเมฆนี้ ขึ้น เมื่อนั้นแหละ ฝนฟ้าคะนองจะมาหาเรา ต่อมาเมฆเซอรัส เมฆเซอรัสจัดเป็นเมฆชั้นสูงนะคะ เนื่องจากอยู่ สูงจากพื้นดิน เป็นอย่างมาก เราจะมองเห็นลักษณะของเมฆเซอรัสเนี่ยเป็นริ้วๆคล้ายๆกับ ขนนก อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเมฆ นะคะ ต่อมา การเกิดหมอก หมอกเกิดจาก แสงแดดส่องไปที่บริเวณน้ำ ทำให้น้ำเนี่ยเกิดการระเหย ขึ้นมากลายเป็นไอ เมื่อไอน้ำกระทบกับความเย็นด้านบนทำให้เกิด การควบแน่นกลายเป็น ละอองน้ำเล็กๆเกาะตัวกันบริเวณใกล้พื้นดินนะคะทำให้เรามองเห็นเป็นหมอก สวยงาม ซึ่งหมอกเนี่ยเราส่วนมากเนี่ยจะเกิดในตอนเช้านั่นเอง แล้วเมฆกับหมอกเนี่ยลักษณะการเกิดจะคล้ายกัน แต่ บริเวณการเกิดจะแตกต่างกัน เมฆจะเกิดบริเวณ ท้องฟ้าบริเวณชั้นบรรยากาศ แต่หมอกจะเกิดบริเวณ ใกล้ๆกับพื้นดินนะคะ มันต่างกันตรงนี้เราเลยเรียกชื่อแตกต่างกัน ต่อมาเป็นน้ำค้างนะคะ การเกิดน้ำค้างเนี่ย น้ำค้างเกิดจากไอน้ำในอากาศควบแน่นกลายเป็น ละอองน้ำ แล้วตกลงมาเกาะบริเวณ ใบไม้ต้นไม้ตามยอดหญ้าพวกนี้ ทำให้เราสามารถมองเห็นมีหยดน้ำเล็กๆเกาะบริเวณยอดหญ้าบริเวณใบไม้ในตอนเช้านะคะ การเกิดน้ำค้างแข็ง น้ำค้างแข็งจะเกิดลักษณะการเกิดจะคล้ายๆกับการเกิดน้ำค้างนะคะ ซึ่งเกิดจากไอ้น้ำควบแน่นกลายมาเป็น หยดน้ำละอองน้ำเกาะตามบริเวณยอดใบไม้ยอดหญ้า พวกนี้ และเมื่ออุณหภูมิที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ย ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งก็คือต่ำกว่า0องศาเซลเซียสเนี่ย น้ำค้างมันจะเกิดการแข็งตัวกลายเป็นน้ำค้างแข็งนั่นเอง ซึ่งเราจะเข้าใจผิดว่าน้ำค้างแข็ง กับเหมยขาบหรือแม่คะนิ้งเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกันจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เหมยขาบหรือแม่คะนิ้งเนี่ยเหมยขาบจะ ทางภาคเหนือเขาจะเรียกว่าเหมยขาบ ส่วน แม่คะนิ้งทางภาคอีสานนะคะ เขาจะเรียกว่าแม่คะนิ้ง มันไม่ใช่น้ำค้างแข็ง ลักษณะการเกิดจะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย น้ำค้างแข็งเกิดจากไอน้ำควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำแล้วตกลงมาบริเวณยอดหญ้าแล้วค่อยเกิดการแข็งตัว แต่เหมยขาบหรือแม่คะนิ้งนั้นเนี่ยเกิดจากไอน้ำบริเวณพื้นดิน หรือหยดน้ำที่เกาะอยู่ค้างอยู่ตามใบหญ้าใน ใกล้ๆกับพื้นดินเนี่ย เมื่ออุณหภูมิมันลดต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียสเนี่ย มันจะค่อยๆเปลี่ยนสถานะกลายเป็น เกล็ดสีขาว ตามยอดหญ้าตามยอดใบไม้ และเมื่อแสงแดดส่องลงมา เกล็ด น้ำแข็งสีขาวเนี่ยมันก็เกิดการละลายหายไปนั่นเอง แล้วลักษณะของเหมยขาบกับน้ำค้างแข็งมันแตกต่างกันยังไงเรามาดูกันนะคะ น้ำค้างแข็ง มันจะมีลักษณะของ ก้อนน้ำแข็งเป็นวงกลมแบบนี้ ซึ่งก็คือลักษณะของหยดน้ำนั่นเอง แต่เหมยขาบหรือแม่คะนิ้งจะมีลักษณะเป็นเกล็ดแบบนี้นะคะ เห็นไหม ต่างกันไหม ต่างกันนะคะ จะสังเกตง่ายๆเลย ถ้าเป็นน้ำค้างแข็งก็คือจะมีลักษณะเป็นหยดน้ำเป็นรูปกลมๆแบบนี้ แต่ถ้าเป็นเหมยขาบหรือแม่คะนิ้งจะมีลักษณะเป็นเกล็ดเป็นแท่งชี้ออกมาแบบนี้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องการเกิดเมฆหมอก น้ำค้างและน้ำค้างแข็ง ใครมีข้อสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับวิทยาศาสตร์ by ครูปูน สวัสดีค่ะ